สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตวันรับเงินของอสมนะคะ เตรียมเฮกันเลย ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับเงินค่าตอบแทนพิเศษ สามพันห้าร้อย บาทของเราชาวอสมนะคะ ก่อนไปชมรายละเอียดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องแชร์ข่าวเล่าเรื่องด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ทุกวันที่นี่นะคะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ อสมรอรับค่าตอบแทนพิเศษสู้ภัยโควิด โอนเงินเข้าบัญชี สามพันห้าร้อย บาทย้ำ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้มีการอนุมัติกรอบวงเงิน สามพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท จากเงินกู้ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทของกระทรวงสาธารณสุขเป็นค่าตอบแทนพิเศษให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพ หรืออสส เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้สนับสนุนการปฏิบัติงาน ในการควบคุมเฝ้าระวัง และตรวจสอบโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โดยจะโอนเงินค่าตอบแทนจำนวน เจ็ด เดือนคือตั้งแต่มีนาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาทเข้าบัญชีของอสม ทุกคนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ ทั้งนี้นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยภายหลังที่ประชุมครม.อนุมัติกรอบวงเงินดังกล่าวเพื่อตอบแทนให้แก่เหล่าอสม.ว่า การอนุมัติครั้งนี้เป็นเพียงการอนุมัติรอบแรกคือ เจ็ด เดือน แต่จะมีการดูแลอสม.ไปเรื่อยๆ ตราบใดก็ตามหากโควิด สิบเก้า ไม่หยุดระบาด จะดูแลและมีการพิจารณารอบสอง รอบสามไปเรื่อยๆนะคะ เบื้องต้นจะให้ เจ็ด เดือนก่อน เพราะให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันกับบุคลากรสาธารณสุขกลุ่มอื่น ตามหนังสือกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามที่กระทรวงการคลังกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเบิกจ่ายเงินเพิ่ม พิเศษสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกัน นางสาวไตรสุรีระบุนะคะ และนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน อสม.เตรียมรับค่าตอบแทนพิเศษคนละ สามพันห้าร้อย บาท แอดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ